ดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ส้มตำหมื่นล้าน หมื่นอะไรอะ
หมื่นล้านหมื่นล้าน
หมื่นล้านถูกแล้วแห่ถูกแล้วอุ้ยมึงตลกมากคุณแม่ ตอนนี้นะคะ เราจะมาแนะนำสมาชิกนี้นะคะ คือปาดนะคะ สวยมากแต่ไม่โสด
เออ
อุ้ยแรงมากกันซีนวินจี้เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ไม่โสดเหมือนกัน
เอ้ยกัน
เฮ้ยไม่พัชรินอันนี้แฟนผมเองฮะ เฮ้ย
แทนที่จะให้ซีนกูละ
เอาอันนี้ปิ่นมุก
โสด
สองคนนี้เป็นแฟนกัน
แต่คนนี้น่าเฮีย
เฮ้ยค่ะเป็นอาหารที่เราจะกินกันในวันนี
เขาบอ้กลาบเป็ดเป็นลาบ
ไม่สนุกเลยคอนเทนต์นี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดให้มันสนุกได้ดูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องสนุกสนุกหลังจากนี้อีกเยอะเลย
ใครตัด
<laughs> อีนี่ร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยมาก
น่าเป็ดโอเค
เขาก็คือ เจ้าของร้าน
ตำรั่ว
อร่อยจริงๆด้วยว่ะ ยังไม่ได้เคี้ยว
มันแต่ลิ้นแตะมันก็อร่อยมึงแต่กุ้งสด
ดีเหรอ
มึง
อร่อยอ่ะ
ลาบเป็ดก็ดี แปลกในครัวเป็นแบบลาบ
ปังมาก ตอนนี้อยู่ที่เขาใหญ่ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวรีสอร์ทชื่อว่าหน้าผานั่นเอง ซึ่งเป็นอะไรที่เห็นในรูปเราจึ้งมาก เรามาดูของจริงกันนะคะ ว่าในห้องเป็นยังไง ซึ่งอันนี้คือห้อง6ห้อง6ไม่หมกเม็ด <laughs> จริงๆ ตรงนี้ก็สามารถเป็นมุมถ่ายรูปได้หนึ่งแบบจึ้งๆกันแดดอะไรใด ๆ แต่ว่าก็มาดูความสวยงามข้างในก็จะมีผู้หญิงสองคนอยู่ในห้องพักแขกมาให้ด้วย มานั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้หนึ่งเนี่ยแบบว่าเป็นแสงสวยๆหนึ่งอย่างเงี้ยก็คือสวยมากโรงแรมก็คือสวยมากนะคะ ในห้องพักนะก็จะเป็นเตียงใหญ่ ห้องน้ำคือปังไม่ไหว จะมีความแบบอาบน้ำกับจิ้งหรีดจิ้งเหลนธรรมชาติจิ้งจกอะไรเอ่ยต่อมีอะไรก็สามารถมาดูเราอาบน้ำได้ปลดเปลื้องผ้าได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกระจกเป็นมุมแบบเซลฟี่สวยๆหรือว่าแต่งหน้าอะไรตรงนี้ได้นะ ความพีก็คืออยู่ตรงนี้ เป็น Rain on Me Lady Gaga X Ariana Grande ก็คือสามารถมาทำคอนเทนต์ตรงนี้ได้หนึ่ง อาบน้ำแบบหนึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูไม่รอเล่นไม่ได้ มาเรามาดูอีกห้องหนึ่งกันเลยนะคะ ก็คือห้อง5เพราะว่าห้อง5มีหน้าผาเขาเลยจองนี่คือเป็นกิมมิคของโรงแรมเลยนะ ก็คือแบบเป็นหน้าผาแบบนี้ เวลาแบบ วิวมันก็คือจะมีความแบบ เป็น signature ของที่นี่มากๆนะคะ ก็เป็นหินหินแบบนี้นะ ก็เป็นวิวแบบนี้ คือเวลาเรามองออกไปข้างหน้า มันก็จะเห็นแบบพวกรถบ้านต่างๆนะคะ คือแบบที่นี่น่ารักมาก feel แบบไฮโซหรูหราหมาเห่ามาก ส่วนห้องน้ำอันนี้ก็จึ้งไม่แพ้กัน จะเป็นแนวแบบหินหินห้องเนี้ยจะเป็นห้องห้าแบบหินหินนะห้องที่ลิลลี่นอนจะเป็นห้องที่4นะคะ อันนี้จะเป็นวิวที่ติดกับน้ำตก ก็จะมีความปังปุเพราะว่าลิลลี่กลัวหน้าผา ลิลลี่ไม่อยากอยู่ในหน้าผาลิลลี่กลัวลิลลี่ก็อยู่ที่ห้องอันนี้มีน้ำตกด้วย นะคะ ก็เป็นห้องแบบประมาณนี้ ถ้าเกิดใครอยากให้ลิลลี่รีวิวโรงแรมไหนอีกก็ไปบอกโรงแรมนะคะ ให้เชิญลิลลี่ลิลลี่จะได้ฟรีเพราะครั้งนี้จ่ายเงินเองอะเงินในบัญชีนี่แห้งเลย ไปแซว คนนี้คือสวยมากค่ะ ผิวสวยไหมคะ ชื่อไมค์พัชริน เก๋ๆ ชื่อเล่นชื่อไมค์ชื่อจริงชื่อไมค์พัชริน เชื่อป่ะว่าจะมีคนเชื่อป่ะ
เชื่อ เพราะว่าเขารู้กันหมดแล้วเพราะว่ากูอะ ดัง
<laughs> แรงมาก ก็ไปอาบน้ำมาแล้วก็เปลี่ยนชุด outfit ใหม่นะคะ หลังจากที่เข้าโรงแรมหน้าผาแล้วนะ ก็ตอนนี้เราก็จะไป Rabbit Cafe กัน เย้ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ Rabbit Cafe ตามที่คุยกันไว้ อยู่แคมป์ไฟคาเฟ่ก็คือโดนเพื่อนแกล้งเพราะว่าไปถึงปุ๊บมันเป็นสัมมนาอะไรสักอย่าง ก็เลยไม่สามารถไป Rabbit Cafe ที่วาดฝันเอาไว้ได้ ก็เลยกลายเป็น แคมป์ไฟ แบบนี้ไม่เข้ากับชุดลิลลี่เลยโถเดินป่าชัดๆ นี้แนะนำว่าถ้าเกิดใครลดความอ้วนอยู่ ให้กินนิดหน่อยแล้วก็คาย แม่งเบิงแคล
อันเนี้ย
อันนี้ได้อันนี้อร่อยได้อยู่ที่แปลว่า
ก็ได้แหละ
อันนี้ก็อร่อย
เซ็นเซอร์ยี่ห้อฮะ
ก็จะเซ็นเซอร์ไปอย่างนั้นแหละน้องวินจี้เนาะ
เซ็นเซอร์โลโก้ฮะ
เซ็นเซอร์โลโก้อันนั้นด้วย
เราไม่เซ็นเพราะอะไร
เมื่อกี้มึงยังไม่ได้พูดเมื่อกี้แกพูดคำว่ากูด้วยแกแล้วพอถ่ายใหม่แกบอกเรา
ใช่
ตัดทิ้งอ่ะไม่ใช่ขี้เกียจ
ใช่
ไม่เซ็นเซอร์นะตัดทิ้งเลย
เซ็นเซอร์นะเพราะว่าไม่ตลก
อุ้ยทำไมเธอในกล้องมันขาวใส่เกาหลีขนาดเนี้ย ชื่อวินนะฮะ
เฮ้ยเป็นเพื่อนพี่ลินนะฮะ
<laughs> มาแล้วจ้า สปาเกตตี้พริกเกลือ ไหนชิมสิ
วันนี้พบกับรายการบีชวนชิม
บีชวนชิม
สปาเกตตี้กุ้งผัดพริกเกลือ
ขอหน้าแบบอร่อย
ขอชิมเส้นก่อนนะฮะ นี่คือเส้น
กูเชื่อว่าเราหิว
หิวอ่ะ
เป็นยังไงรสชาติ
อืม เหมือนมาม่า
อุ้ย แรงมาก
ไม่อร่อย
ดีหรือเปล่า
อร่อยเป็นมาม่าที่
เหมือนมาม่ารสแบบทางน้อยอ่ะต้มยำทางน้อยแบบอร่อยอร่อย
โอเค
แบบที่เราชอบอร่อยมาก
กินก่อนมึงไป
จะไปย้ำคำของใครมาห่างกันสักพักห่างกันสักพักเพื่อจะไปรักคนอื่นมากกว่า สวยมากเลย
จัดที่พิเศษให้เลย
ขอบคุณนะคะ พี่ทักชี
อินเนทาม
อีเวนทามิจีอันนี้คนเกาหลีนะคะเป็นเพื่อนลิลลี่เป็นผู้ภาษาไทยไม่ได้ อาราโซ เนชานา มีไส้อั่วนะคะ อร่อยเหรอหรือว่าเป็นเพราะถ่ายอยู่
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงๆใช่ไหมแม่ มึงน้ำตาจะไหลแล้วนะหมายความว่าอะไร
ไม่ค่อยกินไส้อั่วหรอขนาดนี้
เราจะมากินต้มข่าไก่กันไม่ใช่แกงเขียวหวาน แต่กูว่าอร่อยนะ ว่า เหมาะสำหรับคนกินคลีน อกไก่ก็ไม่มันเป็นอกไก่ อร่อย
เหลียว เงือกตานี้ต้องมีแดงไม่งั้นกูจะไม่ได้เล่นไม่งั้นต้องเล่นอีกตาหนึ่งสัญญาจนกว่ากูจะเล่นนางเงือกใช่ไหม
เจออีกอ่ะ
รู้ว่ามันนางเงือกมันได้ยากอ่ะ
ก็มึงทำให้กูไม่ได้เป็นนางเงือกอะไรเว้ย
โอ้วันที่2แล้วนะคะหลังจากที่เมื่อวานไปปาร์ตี้บอร์ดเกมกันมาแล้วลิลลี่ก็ดูเรื่องเพนท์เฮาส์วิวของห้องลิลลี่นี่ก็คือ เห็นบุคคลกลุ่มนั้นอยู่ <laughs> คือเพื่อนลิลลี่กำลังถ่ายรูปก็ยังสนุกสนานนะคะเดี๋ยวจะลงไปแจมจอยกรุ๊ปกับเขาค่ะวินจี้เกือบทำกล้อง Leica พังบริษัทเราเกือบล่มสลายไปแล้วทำตกลงไปตรงนี้แบบเบาๆลงเท้าตัวเองโชคดีเอาเท้ารับไว้ แม่ เพราะว่าไม่อยากตัดคลิปนี้ใช่ไหม
มีแผนของฉันเลยเหรอ
Breakfast นะคะ ชุดอาหารของแดจังกึม อันนี้ ปังมากเลยกูว่ากูกินอันนี้ดีกว่า
พี่เป็นอะไรอ่ะ
ไข่ดาวกระพือเลยลมแรง สวัสดีค่ะอุ๊ยสวัสดีหลายรอบมากเพราะว่าจะบอกว่ากิจกรรมของทริปนี้นะส่วนมากก็คือมาถ่ายรูปกันซึ่งวันนี้เรามาที่บุคลิกนะคะก็คือลิลลี่จะบอกว่าวิวสวยมากแล้วเมื่อวานเราไปคาเฟ่อะไรมานะแม่
แคมไฟ
แคมไฟแคมไฟก็ได้จึ้งๆประมาณหนึ่งนะคะเดี๋ยวแปะไว้ให้ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดใครอยากจะมาถ่ายรูปชิคๆกับเพื่อนนะก็สามารถมาตามรอยใน vlog นี้ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะแนบแบบพวกมุมต่างๆไว้ให้ด้วยจ้า เพราะว่าไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยแม่นี่ไง อันนี้ถ่ายรูปอันนั้นก็ถ่ายรูป สวัสดีค่ะ นะคะข้างหลังก็จะเป็นวิวแบบนี้เลย โอ้มาแล้ว เหมือนแบบ ขบวนการแม่มดน้อยโดเรมีอ่ะมีทุกสีเลยอ่ะ
เออจริง
กูเป็นอันไหนของกูอันนั้น
อันนี้ของ
อันไหนของวินจี้ อันนี้ของบินมุกเหรอ สีฟ้าของวินจี้
สีชมพูของ
สีชมพูของบีเรารับจ้างยิง ad ก็คือคนนี้เขาบอกว่ายิงเก่งแต่ว่าไม่ใช่คนนี้ที่จะให้ยิงเพราะว่าคนที่ยิงจริงๆแล้วต้องเป็นอะไรแม่
เป็นคนนี้
อุ้ยอีกแล้วแม่ <laughs> น่าปิ่นมุก ก็ตอนนี้นะคะเปลี่ยนชุดอีกแล้วไม่รู้เหมือนกันว่ามาครั้งหนึ่งในเปลี่ยนชุดเท่าไหร่นะแต่ว่าชุดก็คือเป็นชุดเก่าๆนะเอามา mix กัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่าไม่ค่อย fast fashion เท่าไหร่ว่าเป็นชุดเก่าๆมา mix กันก็คือเอาเชิ้ตใส่แล้วก็เอาแบบชุดเดรสหนึ่งมานะคะแล้วก็กะว่าเดี๋ยวตอนไปเขื่อนเดี๋ยวจะใส่เดรสอันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปยืมเสื้อเพื่อนมาทำให้มันดูเป็นอีกชุดนี่เป็นไอเดียก็คือสลับกันในกลุ่มนะคะ และตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเป็นลาวก็คือ ไม่ได้เป็นไทยแต่ว่าเป็นลาวนะคะเพราะว่านั่นแหละมันคือชื่อร้านเป็นลาวอยู่ที่เขาใหญ่นะคะก็จะมีเมนูอาหารแบบแซ่บๆหนึ่งเลยลี่ก็ต้องไปแวะเข้าห้องน้ำอีกสอง ก็คือมีหมูคอหมูย่างได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมแม่แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้น่าจะตำโคราชหรือเปล่าสิ่งนี้ที่เราสั่งกันใช่แหละเพื่อนไม่ตอบด้วยเดี๋ยวทีหลังไม่มาด้วยแล้วแต่ไม่ได้หรอกไม่เหลือเพื่อนจะครบแล้ว
ตำโคราชตำโคราช นี่ใส่ผงชูรสด้วยนะ
<laughs> กูไปว่าทำไมมันเป็น footage เมนูที่ห้ามพลาดนะคะ คือเมนูนี้ค่ะ อร่อยแบบ อร่อยเวอร์อร่อยจนงงปกติเคยเรียไม่ได้ชอบแบบทอดเท่าไหร่ยกเว้นไก่ทอดและยกเว้นอะไรทุกอย่างที่ทอดเอายกเว้นตรงไหนแต่เอาเป็นว่าคืออันนี้อร่อยมากอ่ะมันคือรวมทุกอย่างที่แบบ กลมกล่อมและลงตัวเหมือนโดโซ corn cheese ใครที่บอกว่าผู้หญิงขับรถไม่เก่ง อยากให้ดูคลิปนี้มันหมดยุคเหยียดการขับรถของผู้หญิงแล้วค่ะจะบอกว่าพวกฉันเนี่ยนักแข่งฟอร์มูล่าวันยังต้องพ่ายแพ้
เพราะว่า
เพราะว่าแข่งอยู่คนเดียวไม่ว่างมา
เฮ้ยแต่ว่าการแพ้พอไม่เคยได้ลงแข่ง น่าเสียดาย
<laughs> มึงไม่โฟกัสเลยอ่ะ
ดีแล้วเฮ้ย
เฮ้ยทุกคนโค้งคือ สูงชันไม่ไหว แต่พอดูในกล้องเหมือนไม่ชันเลยแต่จริงๆมันชันมากอ่ะ สวยมากตอนนี้เรามาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะก็คือแบบวิวดีมากตอนนี้ก็มาจอดรถถ่ายรูปกันอันนี้ก็คือเขาบอกว่าให้ระวังช้างป่า
ไม่ระวังรถระวัง
ด้วย ก็คือให้ระวัง ว้ายแป้นแป้นหุยแม่
ไม่มึงด่ากูเป็นช้างเหรอ
เฮ้ยแรงมากไม่แม่ใครจะกล้าว่าแม่ล่ะถ้าเธอเป็นช้างฉันก็คงเป็นก้านกล้วยอุ้ยสวยมากตรงนี้วิวแล้วล่ะฉันก็จะมาถ่ายรูปกับวินจี้ อะไร
เป็นช้างอ่ะ
แรงมาก
เอา ยายกล้องหนีเลย
อเมริกา
เหมือนตอนไปอะไรอ่ะ
เหมือนตอนไปอเมริกาโยซิมิเนตี้มาหาเราแล้ว
แม่มีเล็บให้แม่ทำ
ไหนเล็บละสีอะไร
นี่ แบบนึง
แม่ฉันเอาด้วยฉันเอาด้วยฉันอยากลงคอนเทนต์เป็นวิดีโอ
อ่าให้
แม่ มีคนทำอนาจารตรงนี้
จับเร็ว
เอะอะก็ถอดเสื้อตลอดน่ากลัวมากทำคอนเทนต์กันอย่างน่ากลัวมากอะเมื่อกี้ก็แบบมีไอยูมีเทเลอร์สวิฟต์ใดๆเมื่อกี้คือล่าสุดถอดเสื้อแล้วทำได้ทุกอย่างเพื่อคอนเทนต์จริงๆ
You're my celebrity. 잊지 마, 넌 흐린 어둠 사이 왼손으로 그린 별 하나 보이니 그 유일함이 얼마나.
นี่ถ่าย MV นางเอกสองคนพระเอกต้องเลือกว่าจะถ่ายรูปให้ใครก่อน แต่สิ่งที่พระเอกทำคือ
พระเอกทำ พระเอกเลือกใคร
พระเอกเลือกถ่ายตัวเอง
ถ่ายรูปตัวเอง
นี่เข้าไป
อุ้ย
ไอ้ตัดพอเข้าไปเสร็จไม่โฟกัสอีกไอ้ส้นตีนเอ้ย
อาบน้ำเมื่อไหร่
ไม่ฆ่าเชื้อ
สวยเวอร์ Rain on
Rain on me ตอนนี้นะคะอยู่ที่มิดวินเทอร์จะบอกว่าแบบร้านสวยมากอันนี้คือมานั่งกินกันชวนข้างบน ร้านสวยมากๆแล้วก็เพลงเพราะด้วย แต่จะบอกว่า กินไม่เป็น rocket อันนี้ ผักแก่ แล้วก็อันนี้เป็นเพสโต้นะคะแล้วก็ซุปฟักทองอร่อยแบบกลางๆก่อน เนื้อดีใช่ไหม โอเค มากเปิดเข้ามา เจอของกินเยอะเวอร์ งงมากคืออะไร เพิ่งกินมาด้วยทริปนี้มีแต่กินกับกินนะคะตัวแตกฮัลโหลก็วันนี้นะคะวันที่3แล้วก็จะเป็นวันที่ฉันจะกลับบ้านแซวไม่รู้แซวก็วันนี้ใส่ชุดเป็นธีมมักกะทายกคนกินเจจ้าก็จะแบบว่าขาวๆสวยๆปังๆหนึ่งนะคะเพราะว่าเสื้อผ้าเหลือแค่นี้แล้วเพราะว่าชุดที่เอามาถึงพยายามจะกินคลีน1 เดือนแต่ก็ยังไม่สำเร็จเพราะว่ารูดซิปไม่ได้แล้วเหงื่อท่วมอึดอัดก็เลยเป็นชุดนี้ <laughs> ก็ถ้าเกิดสมมติใครชอบคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งหยุดดู <laughs> ดูต่อไปเพราะเราจะทำ vlog ต่อเย้ โอเคเดี๋ยวเราจะไป check out แล้วจ้า ไหนกันหรอ
อยู่ฟาร์มโชคชัย สเต็กเฮาส์แต่ ยังไม่เจอร้านสเต็ก
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่ฟาร์มโชคชัย
อันนี้ก่อน
เฮ้ยทำไมกล้องยังอยู่
ทำเป็นจับแล้วก็แบบว่าเอ้ยอย่างนี้แล้วก็แบบทำเป็นเกาหลีว้ายแล้วก็ว้าย
เพราะว่าลิลลี่ซื้อขาตั้งกล้องแบบบินอัตโนมัติมา ชุดโกมุนยอง โกมุนยองโกมุนยืน
เฮ้ย
คือกะเพราเนื้อ tenderloin และอันนี้คือ แบตจะหมดแรงมาก อันนี้คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าเอาไว้ค่ะ แรงมากเลย
ถูกกันก่อนนะ
ใช่ค่ะ ถึงระดับความสุกนะอันนี้คือเนื้ออะไร dry age หรอ
อันนี้มีเดียมแรโอเคไหม
โอเค โอเค
คนโอเคนะ
หรือว่าแรงไปหน่อย
แรงไปนิดนึง
คนว่าไง
แรงไปนิดนึง
อ๋อ
ได้ครับ
มาแล้ว ตอนนี้นะคะก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วปิด vlog เยี่ยวเยี่ยวเพราะว่าแวะฉี่ที่ปั๊มหนึ่ง
ก็เลยเยี่ยวแตก
ก็เลยเยี่ยวแตก
เยี่ยวแตก
แตกแตก
ตอนนี้คือ
แตกลายงา
แวะปั๊มไม่ได้ไปเยี่ยวแวะซื้อกางเกงในใหม่
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ไม่ใช่
เพราะว่าแตกแล้ว
ก็จะมาปิด vlog แล้วนะ bye bye ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ลิลลี่ด้วยนะแล้วก็บอกให้เพื่อนเข้ามาดูเยอะๆนะจะได้มีคนเข้ามาจ้างบ้าง
บายบาย
แล้วถ้าไม่ชอบคลิปนี้
ก็อย่ากด dislike เลยถือว่าขอร้องเถอะ bye
บ๊ายบา
bye bye ค่ะ
ยส่งจบเร็ว
จุ๊บเร็ว
ส่งจบเร็ว